วิธีโปรโมทคลิป TikTok ของเราตอนที่เอาไปโพสต์ในแพลตฟอร์มอื่นๆทำให้เพื่อนเนี่ยจำช่อง TikTok ของเราได้ง่ายขึ้น แล้วก็มีโอกาสที่เพื่อนเนี่ยจะมาดูช่อง TikTok ของเรา ถ้าเพื่อนเห็นคลิปรีวิวสินค้าอื่นๆ ถ้าเราทำคลิปป้ายยาเก่ง เพื่อนสนใจอยากได้สินค้าแล้วก็มากดสั่งซื้อสินค้าในช่องของเรา ไม่ว่าจะกดจากตะกร้าหน้าโปรไฟล์หรือกดจากคลิปรีวิว เราก็จะได้ค่านายหน้าเพิ่มมากขึ้น พี่เปิ้ลเขียวเลี้ยวมาบอกวิธีทำแบบนี้ค่ะ ไปที่แอปพลิเคชัน CapCut แล้วก็ไปกดบวกโปรเจกต์ใหม่ จากนั้นก็พามาหน้านี้ แถบด้านบนไปเลือกตรงคำว่า Stock Video ค่ะ แล้วก็ไปเลือกพื้นหลังที่เป็นรูปสีดำที่เป็นแนวขวาง กดเพิ่มมุมขวาล่างค่ะ จากนั้นพามาหน้านี้ อัตราส่วนเดี๋ยวเราจะไปปรับให้เป็น เก้าต่อสิบหก ไปจิ้มตรงคำว่าอัตราส่วนด้านล่าง แล้วก็ไปเลือกให้เป็น เก้าต่อสิบหก ที่เป็นสัญลักษณ์ของ TikTok ได้อัตราส่วนแล้วกดถูกมุมขวาล่าง เมื่อตะกี้พื้นหลังที่เป็นแนวขวางก็จะกลับมาเป็นแนวตั้ง เก้าต่อสิบหก จากนั้นก็ไปกดรูปอักษรตัว T แล้วไปกดที่คำว่าแม่แบบข้อความ พามาหน้านี้ เราไปเลือกแถบด้านบนที่เขียนว่าโซเชียลมีเดีย แล้วก็เลื่อนลงไปดูด้านล่างๆ สัญลักษณ์ TikTok อันนี้ที่พี่เปิ้ลทำวงกลมเอาไว้จิ้มเลยค่ะ สัญลักษณ์ TikTok ก็จะมาปรากฏบนพื้นหลังที่เป็นสีดำ จะมี at sign แล้วก็ให้เราเขียนชื่อบัญชี พี่เปิ้ลจะเขียนชื่อบัญชีที่เป็นภาษาไทยว่าพี่เปิ้ลเขียว ถ้าเพื่อนๆจะใช้ชื่อบัญชีภาษาไทย ให้แน่ใจว่าชื่อบัญชีของเราเนี่ยไม่ซ้ำกับคนอื่น เวลาที่เพื่อนมาหาช่องของเราจะได้เจอช่องของเราจริงๆ พอเราพิมพ์ชื่อช่องเสร็จก็ไปติ๊กถูกที่อยู่มุมขวา แถบแม่แบบที่เอาเข้ามาสั้นกว่าพื้นหลังที่เป็นฉากสีดำ เดี๋ยวเราจะไปขยับแถบสีเหลือง ขยับไปจนสุดคลิปให้เท่ากับพื้นหลังฉากสีดำ ถ้าทำเรียบร้อยแล้วเราก็ไปกดลูกศรที่อยู่มุมขวาบน ส่วนนี้เนี่ยก็จะเก็บไว้ในแกลเลอรี่มือถือของเรา เวลาที่เราทำคลิปตัดต่อคลิปเรียบร้อยแล้ว ก็เอาส่วนนี้ไปต่อคลิปอีกทีหนึ่ง ก็จะเป็นการโปรโมทช่อง TikTok ของเราในแพลตฟอร์มอื่นๆ